When I see your monsters, and they're so brave and chasing.
DJ Topeng
I see your monsters, I see your pain.
Remix.
Tell me your problems.
ก็กล่าวสวัสดีกันด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเน็ตมอซอนะครับ ก็วันนี้ จะพามาขับรถนะครับผม ก็หลังจากที่ ไม่เคยมีคลิปขับเลย บางคนถามมาใน TikTok ว่าพี่ขับให้ดูหน่อยพี่ขับให้ดูหน่อยแต่ว่า ผมไม่มีกล้องนะครับก็วันนี้ มีกล้องแล้ว ก็เลยมาทำคลิปขับให้ดูครับผมวันนี้ ก็ ขับไปวิไลนะวันนี้เพราะว่าไม่มีรถไปครับวันนี้ ก็เลยพอดีเลย ก็ ไปสตาร์ทรถก่อนสตาร์ทยากมากรถ กว่าจะติดให้แต่ละที่อ่ะเหนื่อย สตาร์ทยากจริงๆ ถีบขา นะครับสตาร์ทยากจริง แต่ทำสตาร์ทมือแล้วนะแต่ว่าเนี่ย เฟืองแตกครับสตาร์ทไปทีเดียวเฟืองแตกก็เลยถอดออกเลย ติดละ โอ้เฮียเอ้ยยกล้อ โอ้ แรงชิบหายอ่ะ ก็แรงอ่ะครับผม สเตอร์ก็เป็นสเตอร์ 14 24 นะครับ คือเกียร์หนึ่งเปิดปุ๊บยกล้อเลย
I want you to see what I
ก็รถลูกโตพอสมควรนะครับผม
I want you to see that this is love.
เสียงอย่างเร้าอ่ะทุกคน รถลูกฟิตอยู่นะครับ ก็ขับเร็วยังไม่ได้ ลูกก็เพิ่งทำมาประมาณ4 วันแล้วน่าจะ4 วันวันนี้แหละ4 วัน แล้วก็ขับรันดินเล่นๆแถวบ้าน แต่มันก็ยังฟิตอยู่ครับลูก น้ำมันยังหนาอยู่นะ น้ำมันหนามากเลยผมยังไม่ได้จูนใหม่ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ จะได้ มีกำลังใจทำคลิปต่อ เดี๋ยวมีคลิปวิ่งทริปแน่นอนครับ มีแน่นอน ติดไฟแดง เอ้ยใจเย็นใจเย็น ก็รถยังไม่สมบูรณ์มากนะครับเพราะว่าใส่เป็น2ลิ้น แล้วมัน เซ็นเซอร์มันน่าจะเพี้ยนนะครับแล้วตอนนี้ผมถอดเซ็นเซอร์ขับอยู่ เซ็นเซอร์ไม่ได้เสียบนะครับผม ก็คือว่าถอดเซ็นเซอร์ขับ แล้วอาการก็คือมันจะวูบเวลาเราบิดสุด แต่ถ้าเราเสียบเซ็นเซอร์ใช่ไหม บิดได้หมดเลยแต่ว่าเวลาขับปกติเงี้ย80เงี้ยเดี๋ยวมันก็จะวูบบ้างเดี๋ยวมันก็จะพุ่งบ้างวูบบ้างพุ่งบ้างอยู่เงี้ยผมก็เลยถอดออกไปเลยเพื่อการที่แบบว่าเราขับสบายๆนะครับ เดี๋ยวเติมน้ำมันก่อน ก็น้ำมันเติมเป็น E20 นะครับเพราะว่า E85 มันไม่มีขายแถวนี้ เสียงโคตรดังเลย น้ำมันเหลือน้อยแล้ว โอ้โห ก็รถแรงอ่ะดีดเป็นธรรมดาครับ นี่สเตอร์24นะเนี่ยแต่ถ้าสเตอร์28จะเป็นยังไงบ้างล่ะ ไฟแดงออกไม่ทัน โอ้โหแม่งโคตรดึงอ่ะ ไปครับไปเรื่อยๆดีกว่า อย่าห้าวอย่าห้าว ก็เครื่องทำเองนะครับขี่ไกลๆได้ก็ถือว่าภูมิใจแล้วครับไม่ต้องแรงอะไรมากหรอก แล้วก็งบน้อยด้วย เครื่องมือก็น้อยด้วย ทำเองได้ขนาดนี้ก็ดีใจมากแล้วครับ นี่ผมบอกเลยถ้าว่าเสียบเซ็นเซอร์ได้เนี่ย แรงกว่านี้มากแรงมากเลย แต่ว่าอันเนี้ยเราถอดเซ็นเซอร์ขับแล้วมัน สะดุด รอบที่ผมใช้ก็ยังเป็นรอบกล่องเดิมอยู่นะครับ ก็คือ เขาบอกว่า รถสี่วาล์วเนี่ยรอบมันเป็นรถรอบสูงใช่ไหมแต่ว่าผมยังใช้รอบ 9,800 อยู่รอบกล่องเดิมของกล่อง110เนี่ยแหละ ก็เราไม่ค่อยเน้นขับแรงเท่าไหร่นะ เราเน้นขับแบบเนี่ยธรรมดาเงี้ย80 100อาจจะมีอัดเล่นบ้างขับเล่นบ้างสักนิดสักหน่อยก็ไม่ต้องขับแรงมากหรอก เพราะว่ามันอันตรายนะครับผม ขับรถเร็วๆอ่ะ ก็คลิปนี้ก็ไม่ได้มาสนับสนุนให้ขับรถ เร็วอะไรตามถนนนะครับผม ก็มาทำคลิปขับให้ดูเฉยๆ ก็กล้อง GoPro ที่ถ่ายอยู่นี่ก็ผมยืมนายชัย ของดีมีไว้โชว์ตอนท้ายมาถ่ายนะครับ ก็น่าจะได้ประมาณคลิปหนึ่งหรือสองคลิปนี่แหละ ครับผมเดี๋ยว ตอนนี้ยังไม่มีเงินเดี๋ยวผมก็เก็บเงินซื้อ น่าจะอีกไม่นานครับ ก็วันนี้ไม่มีรถไปเรียนรถเดิมๆไม่ว่างครับผมก็เลย เอารถตัวเองนี่แหละขับมาก็ปกติผมก็ใช้งานรถนี้ประจำอยู่แล้วครับ รถเดิมๆก็ บางทีแม่ก็ใช้บ้างอะไรอย่างเงี้ยบ้างครับ แต่ก็ขับมาได้นะครับผมไม่เป็นไรแต่ว่าเราก็อย่าไปเบิ้ลอย่าไปอะไรครับผมเวลาเข้าก็ ขับเข้าธรรมดา ไม่ต้องเบิ้ลไม่ต้องอะไร ก็อาจจะมีแบบขับไปแล้วแบบ กดบิดลงว่างนิดเดียวก็อันนั้นก็ไม่เป็นไรครับผมแต่ก็อย่าไป ขับห้าวยกล้ออะไร ก็ถึงแล้วนะ ก็ถึงแล้วนะคน เพื่อนเขาเรียนกันหมดแล้ว ก็คลิปนี้ก็ มีแค่นี้เลยนะ ก็ฝากกดติดตามผมด้วยแล้วกัน ก็ขอคนละ1ไลค์นะครับผม จะได้มีกำลังใจในการทำคลิป ก็คลิปนี้ขอลาไปก่อน ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับผม ไป